ครับทุกท่านวันนี้ผมจะมา และผมจะมาเล่นไมค์ครับโปเกมอนในรอบที่สามนะครับ และตอนนี้ผมเจอฟรีเซอร์นะครับ โอ้โห
ทันเดอร์ทันเดอร์
ทันเดอร์เออไม่ใช่ทันเดอร์ทันเดอร์
พี่เกณฑ์เจอ
พี่เกนเจอ เอาละผมจะครับ ครับเอาโปเกบอลเอาโปเกบอล
เดี๋ยวรีบเอาปวดเหี่ยวปวดเลยตอนเนี้ยปวดเหี่ยว
โปเกบอลโปเกบอล นี่ ใช้บอลที่เหลือครับอายุหยุดหยุด
ได้แล้วปะ
อย่า เอ้า
อะ
ไอเอาเงินนะเอาเงินนะ
โอ้บักปึกเอ้ย
ขอเงินนะขอเงินนะ ขอเงินนะไอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่มันเป็นของเกณฑ์เนี่ย
ขออยู่เงินนะพี่เกณฑ์ เอาอยู่ใส่เงินนะเด้อ
เกณฑ์ให้น้องมาล่ะ
หายเลยบ่ได้ใส่อิหยัง
เฮ้ยไอ้ ไอ้ไอ้ฝอเนี่ยฝอเนี่ย
โอ้ยบักปึกเอ้ย ถอยดีว่ะ
เป็นหยังโต
มันโยนบ่ได้โยนบ่ผ่าน
ไปจังไหนอ่ะมันลงล่าน่ะ เออขอให้ป่าเถอะ
อืมเอาได้ละเอาไปเงียบไป
เอ อ เย้อาชิเอาวะ
ไม่อะตาเกณฑ์
เย้ ในที่สุดผมจับพิซซ่าได้
เกณฑ์นอนเลย เกณฑ์นอนแบบบางนี้เนี่ยเพื่อต้องเดิน
อืม
เออ
ตัวดินอน
เออต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เออเหมือนว่าจะเจบเร็วเกินไปหน่อยแต่ก็โอเคแล้วล่ะ เออจบแล้วครับ